อธิบายวิธีนั่ง และขณะนี้ก็ให้เปลี่ยนจากการประนมมือ เอามือวางไว้ที่ตัก เอามือขวาทับมือซ้ายไว้ที่หน้าตักของตน คือเป็นระเบียบในการนั่งสมาธิภาวนาในทางพุทธศาสนา ท่านมีอยู่ว่า ก่อนที่จะหลับจะนอนในบ้านเรือนของเราก็ดี ในสถานที่ใดก็ดี เวลาเราจะได้นั่งภาวนานั้น ท่านให้นั่งขัดสมาธิ ทั้งเด็กหญิงชายคนแก่ชรา การนั่งขัดสมาธิคือเอาขาขวาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายตั้งตัวของเราให้เที่ยงตรง แล้วก็หลับตา นึกภาวนาพุทโธ เอาคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ พร้อมกับการฟัง และพร้อมกับการสูดลมหายใจเข้าออก ให้ใจของเรามารวมมาสงบระงับในเวลานี้ให้ได้ เมื่อเรานั่งแล้วหลับตาบริกรรมภาวนาพุทโธ ก็เป็นการระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า พุทโธเป็นชื่อเป็นพระนามของพระพุทธเจ้า ซึ่งเราท่านทั้งหลาย ได้สักการะบูชามาตั้งแต่เราเกิดมา ประเทศไทยเมืองไทยเป็นเมืองพุทธศาสนา เราเกิดมาก็ได้เห็น พระภิกษุสงฆ์ สามเณรนักบวช ผ้าขาวนางชีอุบาสกอุบาสิกาศรัทธาทั้งหลาย ได้พากันประพฤติดีปฏิบัติชอบ ประกอบในทานบารมีศีลบารมีมาโดยลำดับ ชื่อว่าการเกิดมาภพนี้ชาตินี้ของเราท่านทั้งหลาย ได้เกิดขึ้นมาในกลางพุทธศาสนาแล้ว ให้เราตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาต่อไป การรวมจิตใจของเราให้เข้ามาสู่จิตใจของเรานี่นั่นเป็นการดีที่สุด ชั่วขณะที่เรานั่งสมาธิภาวนาหรือว่านั่งฟังธรรมนี่แหละ เราจะเป็นผู้มีสติ